ปทุมธานีร่วมด้วยช่วยกัน ชาวบ้านตำบลคลองควายบรรจุข้าวทิพย์งานบุญประจำปีวัดสุราษฎร์รังสรรค์สามโคกคึกคัก วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2567 เมื่อเวลา 09.00 น.ผู้สื่อข่าวรายงานจากวัดสุราษฎร์รังสรรค์ตำบลคลองควายอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี นายยอด ภู่เฉลิมตระกูลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองควาย พร้อมด้วยนายสายชน ภู่เฉลิมตระกูลกำนันตำบลคลองควาย พี่น้องประชาชนชาวตำบลคลองควาย มาร่วมด้วยช่วยกันบรรจุข้าวทิพย์ลงกระปุกในงานบุญประจำปี วัดสุราษฎร์รังสรรค์ ครบรอบ 4 ปีวันมรณภาพ พระครูปทุมธีรคุณอดีตเจ้าวาดวัดสุราษฎร์รังสรรค์ มีพระปลัดจักรกิจสิทธิมโน เจ้าวาดวัดสุราษฎร์รังสรรค์พร้อมคณะสงฆ์วัดสุราษฎร์รังสรรค์ร่วมด้วยช่วยกัน ส่วนบรรยากาศการบรรจุข้าวทิพย์ลงกระปุก เมื่อเวลา 08.00 น.มีพิธีกวนข้าวทิพย์ จำนวน 11 กระทะใหญ่ เสร็จแล้วต่อมาได้มีพี่น้องประชาชนชาวตำบลคลองควาย ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนันอสม.เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลคลองควาย คณะสงฆ์วัดสุราษฎร์รังสรรค์และศิษยานุศิษย์พี่น้องประชาชน ต่างทยอยมาที่วัดสุราษฎร์รังสรรค์ซึ่งเป็นสถานที่จัดงาน จากนั้นต่างคนต่างทำหน้าที่โดยบางท่านนำถาดใส่ข้าวทิพย์และถาดมาแบ่งกันเพื่อบรรจุลงในกระปุก พร้อมติดผนึกกล่องให้แน่นหนาบรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคัก ต่างคนต่างทำต่างคนต่างร่วมมือจนเสร็จสิ้น หลังจากบรรจุข้าวทิพย์ลงกล่องเรียบร้อยแล้วจากนั้นได้นำไปที่กองอำนวยการ เพื่อจำหน่ายให้พี่น้องประชาชนที่มาร่วมทำบุญและมาเที่ยวงานประจำปี1ถุง มี4กระปุก ราคา100 บาท สุดท้ายนี้อยากจะขอเรียนเชิญพี่น้องประชาชน ทั้งใกล้และไกล มาเที่ยวงานบุญประจำปี 2567 ครบรอบ 4 ปีวันมรณภาพพระครูธีรคุณ อดีตเจ้าวาดวัดสุราษฎร์รังสรรค์ งานเริ่มวันที่ 21 วันนี้เป็นวันแรก สิ้นสุดวันที่ 25 กุมภาพันธ์นี้ มาเที่ยวงานและอย่าลืมมาอุดหนุนข้าวทิพย์งานประจำปีของวัดสุราษฎร์รังสรรค์ด้วยนะครับ วัดสุราษฎร์รังสรรค์หาง่ายวัดติดกับถนนใหญ่ถนน 31111 ปทุมธานีเสนาสามโคกตำบลคลองควายอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี สารัตน์แก้วตาภาพข่าวรายงานจากจังหวัดปทุมธานี